สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
ย้อนคำทำนายผ่าดวงเมืองปี 2568 เผยชื่อคนเป็นนายกต่อจากอุ๊งอิ๊ง โหรราชรามัญให้สัมภาษณ์กับทางรายการสีสันการเมืองทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ในประเด็นดวงชะตาประเทศไทยปี 2568 ว่าในเรื่องของการเมืองในช่วงแรกเดือนมกราคมถึงมีนาคมเป็นช่วงคุกรุ่นอาจจะมีคนถูกใจไม่ถูกใจหรือมีการชุมนุมก็ว่ากันไปแต่เมื่อเข้าสู่เดือนเมษายนโดยเฉพาะตั้งแต่ 14 เมษายน 68 ดาวอาทิตย์ไปกุมที่ราศีเมษและดาวพุธกับดาวเสาร์ที่เรียกว่าโยกถึงก็จะเริ่มมีปรากฏการณ์อะไรที่เคยตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ก็เริ่มจะไม่เป็นไปตามนั้น กล่าวถึงความสัมพันธ์จะเป็นแบบรบไปเจรจาไปต่างฝ่ายต่างถืออาวุธหันเข้าหากันแต่ก็ยังพยายามตกลงผลประโยชน์กันไปด้วย ซึ่งในวันนั้นจะเห็นภาพของผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่ไม่ลงตัวข้อตกลงเริ่มไม่เป็นไปตามอย่างที่คิดเพราะมีตัวแปรอื่นเข้ามาสอดแทรกและจะผูกโยงไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้นำ หรือก็คือนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ ตนว่าตามหลักการไม่ได้คิดเอาเองหรือรักหรือเกลียด ซึ่งตนนั้นเคยพยากรณ์ไว้ตั้งแต่วันแรกที่นางสาวแพทองธารชินวัตรขึ้นมาเป็นนายกคือเต็มที่6เดือนหรืออย่างมากสุดคือ9เดือนซึ่งก็ใกล้เคียงเพราะดาวเป็นแบบนั้นโหรราชรามัญกล่าวต่อไปอีกว่าส่วนผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนถัดไปตนมองว่าน่าจะเป็นคนใหม่ไปเลยไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็นมาแล้วแต่หากถามว่าเป็นคนใหม่แล้วจะเป็นที่พึ่งของคนทั้งประเทศได้หรือไม่ ต้องเข้าใจว่าการเป็นนายกอำนาจเยอะ มองตรงไหนเกี่ยวกับนายกไปหมดดังนั้นคนใหม่ที่จะมานั้นนอกจากมีความรู้ประสบการณ์และเครือข่ายความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆที่ดีแล้ว ยังต้องมีดวงชะตาที่ดีเป็นคุณต่อบ้านเมืองด้วย ทั้งนี้หากดูเรื่องความเหมาะสมก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองและหากจะให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้นก็น่าจะเป็นคนที่มีรายชื่อต่อจากพรรคเพื่อไทยอาทิเช่น มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแต่ต้องบอกเลยว่าตนไม่รู้จักกับนายอนุทินเป็นการส่วนตัวเป็นการมองจากดวงดาวและดวงชะตาของคนซึ่งอนุทินดวงดีและมีแววจะเป็นนายกผ่าดวงเมืองปี 2568 โดยซินแสพานุวัฒน์ยุคกรรมสนองกรรมชะตาผู้นำเข้าเคราะห์ยกแผง ภาพใหญ่ดวงเมืองปี 2568 จะดีร้ายหนักหนาเพียงใด ปี 2568 เป็นธาตุไม้ คือดูดเงิน เศรษฐกิจมหภาคจะแย่ คนรวยจะรวยใหญ่ คนจนจะจนเหมือนเดิม ปีงูเป็นปีของการฉกชิงโอกาส แว้งกัด หักหลังกันในกลุ่มนักลงทุน นักการเมืองรัฐบาล ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องมาดูว่าผู้นำเกิดปีไหนบ้าง ดวงดีหรือดวงเข้าเคราะห์ ถ้าดวงเข้าเคราะห์มากกว่าดวงดีก็มีโอกาสไป แต่ถ้าดวงดีมากกว่าเข้าเคราะห์ก็ได้อยู่ในปี 2568 ยังเป็นปีของภัยพิบัติน่ากลัว ซ้ำมาให้เห็นได้ ปี 2569 ถึงปี 2570 ธาตุไฟ ตอนนั้นน่ะจะหนักมากกว่าปี 2568 แต่ปีนี้เริ่มมาให้เห็นแล้วนะ น้ำท่วมใหญ่ อดีตนายกทักษิณชินวัตรได้ดั่งใจหวังไหม ท่านตอบว่า ดวงท่านนายกทักษิณอายุเข้าเคราะห์มา ก่อนหน้านี้ท่านสบายๆ ปีหน้าก็ยังอยู่ในเคราะห์จนถึงปลายปี แต่ปีมะเสงเกื้อหนุนปีฉลู ถ้ารู้จักประคองกันให้ดีน่ะก็ยังพอไปได้ แต่ถ้าทำอะไรเห็นแก่ประเทศชาติเพื่อประชาชนจริงๆ ตามดวงของคุณทักษิณ ระวังหลายคนจะออกมารณรงค์ออกมาชน เดือนธันวาคมน่ะ ระวังข่าวลือ เสียงโจษจันต่างๆวุ่นวาย พอเดือนมกราคม เดือนแห่งความมีคุณธรรม ระวังต้องรับกรรมที่ทำไว้ในช่วงนั้น ส่วนคุณเศรษฐาหลุดพ้นแล้ว คิดว่าถ้าคุณเศรษฐาอยู่ เรื่องเงินดิจิตอลน่ะ คุกแน่นอน แล้วพอมานายกอิงแจกเงินสดเลย ทำไมเปลี่ยนแปลงง่ายๆ คำทำนายหมอปลาย 2568 เรื่องของทักษิณชินวัตร พิธีกรถามว่าคดีของคุณทักษิณไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว ตามกระแสวิพากษ์วิจารณ์คดีนี้ ท่านยมมองเห็นอย่างไร หมอปลายตอบว่ามันมีจุดเปลี่ยนอีกจุดที่ยังไม่เกิด ไม่ใช่เรื่องของคุกแล้ว อีกรอบหนึ่งคือหนีทันหรือไม่ทันเท่านั้นเอง คำถามถัดมา ปฏิวัติเหรอ หมอปลายตอบว่าอาจจะไม่ใช่ปฏิวัติ แต่อาจจะมีเหตุอะไรบางอย่าง ปลายว่าคุณทักษิณน่ะก็เตรียมตัวไว้ตลอดเวลา มาจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ อาจจะเห็นอีกพักหนึ่ง พักใหญ่ ไม่ใช่ช่วงสิ้นปีนี้ อีกพักหนึ่ง คำถามถัดมา กรณีชั้น 14 จะรอด หมอปลายพยักหน้า เคยได้ยินคำว่าเก็บศัตรูไว้ใกล้ตัว คำถามถัดมาคุณทักษิณมีสิทธิ์จะเป็นนายกอีกครั้งไหมหมอปลายตอบว่าถ้าได้เป็นไม่ได้เป็นก็เหมือนเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้าได้เป็นแบบมีตำแหน่งชัดเจนปลายว่ามากกว่าประเทศสั่นคลอนอีกเพราะฉะนั้นน่ะแนะนำว่าท่านพักเถอะค่ะ คำถามถัดมา รัฐประหารเห็นไหมหมอปลายตอบว่า ถ้าตึกสตง.ไม่ถล่มมันมี ส่งเสียงกันมาบ้างแต่พอเรื่องนี้แดงก็ถอยหลังเข้าที่กำบังไว้ก่อน
ซินแสเข่งผ่าดวงทักษิณกลับบ้านได้แต่ต้องติดคุก ย้อนคำทำนายซินแสเข่งผ่าดวงทักษิณ อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ผ่าดวงปี 2565 คุณทักษิณหรือโทนี่อดีตนายกรัฐมนตรีว่า นายทักษิณอายุพ้นเคราะห์เดือนมีนาคม 2565 แต่ตกยามขัดแย้งเป็นศัตรูและเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจ กับเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะดาวเสาร์เข้ากุม ต้องแก้ที่พฤติกรรมของตนและลดอาฆาตพยาบาทลง หวังแก้ดาวมฤตยูทับดวงโลกแต่หากไม่ลดละความอาฆาตพยาบาท ก็ยากจะกลับบ้านได้และโง่เฮงที่บ่งบอกถึงคำพูดที่ไร้สัจจะวาจาที่เชื่อไม่ได้ เห็นแก่ตัวและเลือดเย็น ทั้งที่กำลังธาตุความสุขนั้นล้นหลามด้วยเงินทองมั่งคั่งแต่ยามเกิดในช่วงดวงชะตาที่เหมือนถูกจองจำด้วยการกระทำของตนเองก่อให้เกิดความแตกแยกวุ่นวายสาดซัดไม่ปรองดองทำลายแตกแยกให้พลัดพรากและตายจาก ซินแสเข่งกล่าวอีกว่า กลับมาได้ต้องติดคุกหรืออาจจะตายจาก ที่ควรจะหลีกเลี่ยงและระมัดระวังทั้งที่ดวงชะตาของนายทักษิณมีความคิดที่กว้างไกลวิสัยทัศน์ดีแต่ใช้ไม่ถูกทางด้วยอารมณ์ที่อ่อนไหวชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่แฝงด้วยความคิดของตนเอง เป็นใหญ่ดื้อรั้นและเห็นแก่ตัวอีกทั้งบริวารที่เต็มไปด้วยการอิจฉาริษยาไม่หวังดีให้ร้ายป้ายสีสร้างความสับสนขัดแย้งเป็นศัตรูหากไม่แก้ไขที่พฤติกรรมของตนเองก่อนอย่าหวังไปคิดแก้ไขบ้านเมืองเพราะเอาชีวิตตนเองไม่รอดถึงจะรวยล้นฟ้าแต่ชะตาก็เหมือนถูกมัดด้วยตราสัง